สวัสดีทุกคน วันนี้น้องแบมมรดกไทยพาเพื่อนมาชมห้องพระที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของชมรมมรดกไทยร้านพันทิพย์ช่างทองมาชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณเป้ยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าร้านพันทิพย์ช่างทองเปิดมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ที่ร้านน่าจะเปิดมาประมาณ10กว่าปีแล้วค่ะเป็นธุรกิจครอบครัว ค่ะสมัยก่อนจะอยู่ตรงตู้ตรงโซนฝั่ง โซนบีใช่ไหมตรงนั้นนะตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่โซนฝั่งนี้เป็นห้องโซนบีบีค่ะ
ทางร้านขายสินค้าและให้บริการด้านใดบ้างคะ
ที่ร้านจะมีกรอบทองตลับทองแล้วก็มีพวกยิงเปอร์เซ็นต์เหมือนเช็คโลหะเช็คเปอร์เซ็นต์ทองเช็คเนื้อเงินอะไรพวกเนี้ยค่ะค่ะโลหะทั้งหมดเลยได้หมดเลยค่ะ
กลุ่มเป้าหมายของทางร้านส่วนใหญ่เป็นกลุ่มใดคะ
ที่ร้านก็จะมีลูกค้าคนไทยที่เป็นเซียนพระลูกค้าขายไลฟ์สดแล้วก็มีคนจีนชาวต่างชาติอะไรพวกเนี้ยค่ะค่ะ
คุณเป้ยช่วยแนะนำสินค้าที่น่าสนใจให้เพื่อนได้ชมหน่อยนะคะ
อ๋อได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ตลับรูปไข่ทรงหัวเต่าทอง 85% กรอบรูปหล่อยกซุ้มบนล่าง ตลับเพชรหลวงปู่โต๊ะหลังแกะยันต์ ตลับเพชรหลวงปู่ศุขเปิดหน้าเปิดหลัง ตลับลงยาสุโขทัย กรอบลงยาไม่มีซุ้ม ตะกรุดลงยาข้างไข่ปลา กรอบหลวงพ่อกวยไม่มีซุ้ม ตลับเต่าเพชรคู่งานอลังการ ตลับปิดตาลงยาสุโขทัยหลังแกะยันต์ ร้านพันทิพย์ช่างทองตั้งอยู่บริเวณโซนบีชั้น3พันทิพย์งามวงศ์วานเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 10:30 ถึง 5:30 บริการรับสั่งทำและจำหน่ายกรอบพระตลับพระทองคำปลีกและส่งราคาโรงงาน และฟรีใบเช็คเปอร์เซ็นต์ทองทุกใบด้วย หากเพื่อนๆสนใจแวะมาชมที่ร้านได้เลยหรือโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่ 0618989649 และ 0655435356 คุณเป้ย วันนี้น้องแบมลาไปก่อน บ๊ายบาย